ในช่วงนี้เรื่องเล่าในต่างแดนจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งบอกว่ามีความเงียบเหงาเล็กๆนะโดยในหุบเขาเล็กๆของจังหวัดโทคุชิมะประเทศญี่ปุ่นค่ะมีหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งที่ดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากหมู่บ้านญี่ปุ่นทั่วไปถนนสายเล็กบ้านไม้หลังเก่าโรงเรียนประถมแล้วก็ป้ายรถเมล์ที่ยังตั้งอยู่ริมทางนะคะแต่ว่าเมื่อคุณเดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะสิ่งที่สามารถสัมผัสได้เป็นอย่างแรกไม่ใช่ความกลัวแต่ว่าเป็นความเงียบเหงาที่อาจจะทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้ที่นี่ก็คือหมู่บ้านนาโกโระค่ะหมู่บ้านที่ปัจจุบันมีผู้อาศัยอยู่จริงไม่ถึงสามสิบคนนะแต่กลับมีตุ๊กตาฟางมากกว่าสามร้อยตัวกระจายอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้านค่ะซึ่งถ้าเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะจริงๆแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อนนาโกโระก็เคยเป็นหมู่บ้านปกตินี่แหละคุณผู้ชมคนในหมู่บ้านเขาก็ใช้ชีวิตปกติมีเสียงเด็กๆวิ่งเล่นมีผู้ใหญ่ยืนคุยกันหน้าบ้านมีรถเมล์มีผู้คนสัญจรไปมาทุกวันนะแต่เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไปค่ะบรรดาคนหนุ่มสาวเขาก็ย้ายเข้าเมืองไปกันหมดนะคะหางานทำในเมืองค่ะเหลือไว้เพียงแต่ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ลำพังค่ะและนานวันนะผู้คนก็ค่อยๆหายไปจากหมู่บ้านต่อมาหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านนะชื่อว่าคุณซึกิมิอายาโนะค่ะเธอเลือกที่จะไม่ย้ายไปไหนเลยนะแม้ว่าลูกหลานเนี่ยจะออกจากพื้นที่ไปแล้วแล้วก็แม้ว่าเพื่อนบ้านของเธอเนี่ยจะล้มหายตายจากกันไปทีละคนนะคะคุณซึกิมิก็เริ่มทำตุ๊กตาฟางขึ้นมาค่ะซึ่งเหตุผลของการทำตุ๊กตาในตอนแรกเนี่ยก็เพื่อไล่นกในไร่นาแต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะตุ๊กตาเหล่านั้นเนี่ยก็เริ่มมีรูปร่างมีเสื้อผ้ามีใบหน้าคล้ายกับหลายๆคนที่เธอคุ้นเคยนะซึ่งตุ๊กตาแต่ละตัวไม่ถูกไม่ได้ถูกวางไว้ระเกะระกะทั่วไปแต่ว่าถูกวางไว้ในตำแหน่งที่เจ้าของความทรงจำเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริงๆนะคะอย่างเช่น ตรงป้ายรถเมล์นะคะคุณผู้ชมก็จะมีตุ๊กตานะนั่งรอรถเหมือนในอดีตเลยในโรงเรียนเองนะคะก็มีตุ๊กตานั่งเรียนแทนเด็กๆนะคะที่ในปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนก็ไม่มีใครเรียนอยู่แล้วนะคะแล้วก็หน้าบ้านหลายหลังก็มีตุ๊กตานั่งอยู่เหมือนกับนั่งพูดคุยสนทนากันนะคะราวกับว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยยังมีคนอาศัยอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผู้ที่เดินทางมาที่นาโกโระหลายคนก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกหลอนนะคะหรือรู้สึกกลัวแต่อย่างใดตรงข้ามค่ะก็คือคนที่ไปเนี่ยก็รู้สึกเงียบเหงานะแล้วก็บอกไม่ถูกเลยทีเดียวราวกับว่ากำลังเดินอยู่ท่ามกลางอดีตที่ไม่ยอมเลือนหายไปไหนนะอากล่าวได้ว่าหมู่บ้านตุ๊กตาแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เพียงแค่สถานที่สุดแปลกแต่คือภาพสะท้อนของ ปัญหาสังคมผู้สูงวัยนะที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยเราด้วยนะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ ซึ่งก็เห็นได้ว่าปัจจุบันนะคะหมู่บ้านในชนบทหลายๆแห่งก็ค่อยๆถูกทิ้งร้างไว้เบื้องหลังนะเมื่อคนรุ่นใหม่เนี่ยเลือกที่จะออกไปหาความเจริญ แล้วก็ไม่หันกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนั้นอีกเลยนะอย่างที่คุณซึกิมิเคยบอกว่าเธอไม่ได้ทำตุ๊กตาเพื่อที่จะอยากจะทดแทนผู้คนที่เคยอยู่อาศัยนะหากแต่ว่าไม่อยากจะให้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันว่างเปล่าเกินไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนาโกโรค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่หมู่บ้านสยองขวัญอย่างที่ใครๆเขาร่ำลือกันนะคะ แต่ว่าคือหมู่บ้านแห่งความทรงจำที่กำลังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่มนุษยชาตินะคะกำลังเผชิญในอนาคตค่ะ แม้ว่าในปัจจุบันหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึงว่านี่คือปัญหาที่น่ากลัวเลยก็ตามนะคะ